เหี้ยกูถอดซิมเบอร์ไปกับตัว
แต่ชินอเด้อbé tỏ ờ thải xin em và lâm bờ ไฟฟ้าโอ้ลัมเบอร์ไฟอ่ะ
มีคงจริงไง
แต่ชินอมาใช้ใช้จนก็
คงสาเลย
ไม่มีเสียงที่ใจคล่องเลยเห
พูดตอนนอก
รอพี่
mà lời thay tỏ mà giải đơn tự tôi mà trâuอยู่อ่ะ
คล่อง แล้ว ตอนนี้คล่องแล้วสบาย
mà 有去鸡饭啊，到ใช้ใช้有种讲，是吗？
ตั้งแต่วันนั้นเน้
我们那头就冇
บอกมันไปเตอร์ของเรา
งปรับเสร็จก็คล่องแล้ว
办钱了。
วันนั้นเน้งไม่ปรับนี่ใช้ไงก็ไม่คล่องเน้งยังไม่คล่องเห็นไหม
เช็คไฟ
แล้วพี่ตรงใช้ใช้พี่ตรงนั้นอ่ะ
เงินไทย
Tub ntshai tas, tas twb yuav dlha rov qab ko, puab tas xob ua no.
ยาวไปก็ไม่โอนไปนะ
Tas twb yuav dlha rov qab mas.
ลูกพี่ลูกพี่กูเลกล้องหน่อยเตลูกพี่ไล่เลย ลูกนึงเว้น ลูกนึงเว้นอ่า
มันจะสลับกัน
ประมาณสาม
วิ
สี่วิห้าวิ
สามวิอะสามวิ
สามชั่วโมงนี่ตายแล้ว
ตุ้ม ตุ้ม
ลูกลูกหนึ่งเว้นชั่วโมงหนึ่ง
ตุ้มอย่างนี้เหรอ
เออเออ
ลูกลูกละชั่วโมง
ให้ให้คนตัดอ่ะ มันสามารถแบบมีจังหวะตัดได้ไหม
พี่หลิงไอ้ตื่นหนาจ้าเฉยด้วยไม่ใช่เมื่อไหร่อ๋อตื่นนะ
Xwb os.
อันตัวไหนจีป้อเลยเอา
Es koj ntshai.
นู่นเลย
ไอ้นู่นเลยโอ้ลงมาไป
ใช่จะเชียงไหมไหม
นั่งนี่
โอ้นู่นเลย
อาจารย์ไปยังเคยอ้วจอยลัมเบอร์ไฟนอเถาไปโอ้หนังเจ้าฟ้าลอยจอยแล้วเต้มาลัมเบอร์ไฟเจเต้เจกูเนี่ยทันโทอู้หายชอบเราเดชิ
อะไร หนาวเหรอ บังลม
พี่มันก็ไม่ใช่หรอก
มาไปกู เก่งเห็นไปกูเท่าแล้วนะ
ใส่แว่นแล้วไง กูเตรียมแว่นมางานนี้เลย
พร้อม
Đó bố
โอ้ยปวดหลังเลย พร้อมนะ
เอ๊ะ
ขายอย่างกลัว
เอ๊ะอเอ๊ะอไป ลูกสามไม่เว้นไม่ถึงเลยกำลังแผกกล้องไปอยู่
ทำไมมันได้แค่นี้อ่ะ
โอ้หนาวจังเลย
มันไม่มีสะเก็ดมันจะมันจะมันจะเป็นแบบนี้แหละ
ผิงไฟผิงไฟหน่อยผิงไฟหน่อย
อ๋อ
มันจะมีมันถ้ามันมีสะเก็ดแล้วมันจะ
พี่แสนใช่เหรอ
ตุ้มอย่างนี้แหละ
เออตุ้งแบบ
เออ
ไฟเนาะเนาะ
โอ้
เฮ้ยดึงสายดึงสายวะ
วิ่งสายวิ่งสาย
โอเคโอเค
บอไปเอา
มามาเดินตู้ใส่ไปกันมา
ไปเอาน้ำมันมา
ไม่ใช่เอาแบบนี้ดีก่อน
ตู้ใส่เป๊ะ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 
ใส่แป้งใส่แป้งเข้าไปได้ไหม
อ๋อจะเป๋เหรอ
มันไม่มีแป้งแป้งดิ
แป้งคุ้มหมดเลยเปล่า
เน้นเลยอะ
อ๋อ
เงียบไปแล้ว
คุณเยอะแล้ว
ไม่คุ
บอไปเอาน้ำมันมาอีก
น้ำมัน
อืม
ว้ากำลังหนาวเลยพี่ พิงไฟ
รู้เองระเบิด
โอ้ยเย้ยกู
ก่อนนึงก็รู้
ไว้
กูไวไวเนาะ
กำลังจะออกแล้วหน่อย
เอาไหมเอาไหมมาเอาน้ำมันมาอีกสองถุง
ไป เอ้ยไม่มีแป้งเหรอ
เออเอาให้มันใหญ่กว่านี้
ถ้าได้แป้งนี่ให้มันแบบขาวกระจุยกระจายให้มันเหมาะ
เออ
เออปะมั่ว
สมกับลูกลูกลำเบิด
ไปซื้อ
แป้งมัน
ของเรา
เลยสิ
ไม่มีดิมันมี
ต้องแป้งอะไรต้องใช้แป้งอะไร
แต่ไอ
เออ
แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียว
แป้งมัน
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 มา
วิ่งไปซื้อไป
ไป ซื้อแป้งมันมา
ไหนๆทั้งทีละ
เออ
ทำให้ดีๆไปเลย
เออ
เอ้ย有去钱要多少钱
เออว่าก็จวงบ่ต้องรู้นู่นอีที่จะให้อ่ะบ่ต้องรู้
ตังพี่
เออ
นู่นอีว่ะหายก็
ตังพี่ในกระเป๋า
เจ๊
เออลูกลูกบอลนะ
สีดำ
เออลูกบอลเฮ้ยเตะมันออกแป้งไงจุดเลยเนาะ
จุดเกี่ยว โอ้
เต้เดี๋ยวแป้งมันชอเนาะ
กระจุยกระจาย
เหลือแล้วเอาปอตัว เอาใหญ่ ๆเลย
เหลือ
มสามเลย
สามถุงเลยเอาใหญ่ ๆ เลย เอากล่องนูจอนเนี่ยตรงน้อยยิ่งป้องปลีตา
โอเคเนสู้ไล่ว่ะ
เออน่าจะแบบ我神现在有到ปุ๊บ
พี่โมก็ไทย
รู้เอง
มันไม่มีสเกตไฟ
ไทยกูเสือเนาะเนาะจอจอเอจอเอสี
น่าจะไฟแพงไหม
มันแพงดิ
จอเอ
มันต้องสั่งเลยดิ
ไฟเหรอ
มันเราไม่มีใบสั่ง
ไฟต่อห้อพี่มั่ว
ก็ย้อนเดะย้อนเชงจีต่อ
มันเขาไม่ขายให้เราเลยดิ
เอาจริงเหรอ
เออพอดีเลย
ก็เอออยู่ตรงนู้นไป
เฮ้ยกูเงี้ยเหรอ
ว่ายัง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นข้างหลังไหม
เห็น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 อยู่
ก็อยู่ตรงนั้น
โอเคมา
มามามา
มา
อืมพี่โยไอ้ว่าอาเต้เฉื่อกูเหรอ
อืม โอ้โหเอาเกาเต้นเปล่งเกาเลยหน่อยพี่มัวไทยก่อนเอปล่อยเอเอาเข้าตอนจริงๆอ่ะ
อืม
โอ้
นะ
เจ๊กูรี
บังหายใจนะสุเกีย
ลูกบอลเนาะ
กูเต้เนาะเจ๊ไฟขึ้นตรงว่ากูเต้เจ๊กูยิง
ไอ้ไอ้
ตัว
วงnó đó xì dê xì lông mưa ya ta
เต้กูกูกูเงี้ยเหรอเต้กูเงี้ยเหรอ
tê bị nó cũng có luôn bờ đó
แต่กูมาว่ารถไฟ
ก็โอพลังฮะหรอ
แต่กูแต่กูมาว่ารถไฟจีจีเสาเตะจุก็
มันไปก็พลังตัวนะ
นี่ยอมพลังฮะ
พี่เร่งเอาเอาน้ำมันมาเปล่งเตะ
อืม
ฮะ
โอ้โห
กล้าเล่นหรือเปล่าล่ะ
อืม
นี่ให้เก่งแค่จะเชียร์นึงใจใจเลยเนาะ
อื ม
ยังใจยังยังใช่
โอเค
กลาง
ได้ละ
มา
กลาง
โอเคมา
เอาลูกหลบเอาหลบหลบกระสุนก่อน ลูกหลบกระสุนก่อน
เออ
เหมือนลูกเมื่อกี้นึงอ่ะ
เมื่อกี้โอเค
เออ มา
นี่เข้าเฟรมไหม
น้องตรงกลางหน่อยอ๋อหอเออแล้วก็
โหได้ว่ะแบ็คเกราได้ ได้ไอซ์มาเต็ม
เดี๋ยวนะหลบกระสุนนะ
เจียกล้องเหรอ
เออใส่ซีซีซียิงให้นะไกลละไปเย่ออกไป ก็หลบเกินหลบเกินไม่ต้องหลบกันนะแค่ปุ้มปุ้มแค่นั้น
แค่แค่ขยัน
แค่
เออแค่
แค่เราสะบัด
ช่วงช่วงบนอ่ะ
เย้
อืม
ยังใช่
บิด
สะบัดสะบัดก็
เย้
บิด
รู้สึกปืนนะ
บิดแค่เนี้ย
ออกไป
บิดหัวไหล่
อ่า
หลบโอเคคอยที่คอยที่คอยที่เย้ออกไป
ปัง ปัง ปัง
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
ปุ้งปุ้งปุ้งก็ลองแบบหลบเยอะกว่านั้นดิ หลบปุ้ง.